ขึ้นชื่อว่าตั้งโออ่ะ ต้องทำให้โมโหตลอด อืมโมโหงี้ไปหาน้องๆดีกว่าเครียดก็โอเหลือเกินเครียดก็โอเหลือเกิน วันนี้ครับวันที่สิบสี่มีนาคม แสงเหนือเข้ามาดูแลโอครับพี่ดูดิ อาทิตย์สิบวันเข้ามาดูแลโอนึงมันยังเขียวสวยอย่างนี้เลย แล้วมันจะรอดได้ยังไงมันก็ต้องสนิทใช่ไหมครับตลาดก็ต้องสนิทเป็นธรรมดาดูดิ สิบวันดูแลทีดูดิดูดิพี่ดูดิพี่ดูดิโอ้โห มันถึงเป็นอย่างนี้ไงพี่ เอ่อแสงเหนือขออนุญาตนะครับยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อะไรให้กับตั้งโอขึ้นช่ายผักชีสักหนึ่งวินาทีนะครับผม อ่าเรียบร้อยครับผมยืนไว้อะไรให้เรียบร้อยละสนิท เอ่อของแสงเหนือนี่สัก สามวันก็ถอนละ ต้องไปละลุยละเป็นไงเป็นกันแสงเหนือเมื่อก่อนแสงเหนือเป็นคนถอนโอชอบถอนยาวๆเป็นศอกเลยนะครับแต่รอบนี้แสงเหนือต้องถอนสั้นนะครับเพราะว่าถ้าตลาดสนิทแบบนี้ ยิ่งยาวยิ่งไปไม่ได้ แสงเหนือก็เลยต้องถอนสั้นนิดนึงเออวันนี้แสงเหนือก็จะมาทำสีให้เขียวๆนิดนึงเพราะว่า เขียวๆตลาดนิยมลงใต้นิยมก็มาทำสีนิดนึง ก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้วครับไม่ค่อยดูแลก็ยังดีแบบนี้เลยก็สมควรแล้วที่สนิทนะครับผม เอ่อใครที่เมตตาแสงเหนือช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับและใครที่ปลูกคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดดองหัวไชเท้ามีปัญหาเรื่องหมัดกระโดดนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับเรื่องหมัดกระโดดถ้ายังมีแสงเหนือไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับนี่ นี่เดี๋ยวสามวันไปลุยตลาดละนัดคนถอนเรียบร้อยนัดคนถอนเรียบร้อยเป็นไงเป็นกัน แล้วเดี๋ยวอีกเอ่อ อีกสามวัน แสงเหนือก็ต้องเบรกน้ำอ่ะตอนนี้ก็ลดน้ำวันเว้นวันนะไม่ได้ลดเยอะหรอกครับพี่ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับว่าตอนวิกฤตโอเราควรดูแลแบบไหนนะครับตอนโอบูมบูมเราก็ดูแลอย่างหนึ่งตอนวิกฤตโอเราก็ดูแลอย่างหนึ่งอันนี้ไปดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือดูแลแบบไหนนะครับเป็นแนวทางกันได้ครับผม
ใครมีพระเครื่องพระบูชาต้องการแบ่งให้แสงเหนือเช่านะครับส่งรูปมาดูส่งรูปมาให้แสงเหนือเช่าได้นะครับผมอย่างองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงวัดช้างให้นะครับใครมีแบบนี้ที่บ้านแสงเหนือสตาร์ทให้ หลักหมื่นขึ้นไปเลยนะครับอย่าลืมเอามาแบ่งให้แสงเหนือให้แสงดูเช่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือใช้อะไรผสมดูแลขึ้นช่ายครับผม
นี่มาดูกันเลยครับว่า สำหรับขึ้นช่ายเวลาตลาดสนิทสนิทตายสนิทเนี่ยแสงเหนือจะใช้อะไรอ่ะตัวแรกก็มีแคลเซียมโบรอนนะครับเพิ่มความแข็งแรงอ่ะหนึ่งตัวนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้อ่ะหนึ่งตัว
ตัวที่สอง ป้องกัน หนอน ก็อาบานะครับ แค่นั้นพอเพราะว่า เอ่อไม่เล้าใจ ราคาขึ้นช่ายไม่เล้าใจก็แค่นี้พอเบาๆบางๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็มีเชื้อรานี่เชื้อราแสงเหนือใช้ ไพโคสโตบินนะครับแค่นี้สามตัวพอ สำหรับ ขึ้นช่าย ที่ราคาไม่เล้าใจก็แค่นี้พอ อีกสามวันแสงเหนือก็ถอนแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบ สิบสี่มีนาก็สิบเจ็ดมีนาก็ถอนเลยให้หวยออกไปก่อนสักวันหนึ่งแล้วค่อยถอนนะครับเนี่ยเนี่ย ลุยกันไปยาวๆลุยกันไปยาวๆเออขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ